กราบสวัสดีเพื่อนที่รักทุกท่านนะครับมาพบกันที่เคยเนาะแลนสล็อต Channel ครับในรอบนี้เปิดกันในหน้าเกม Way of Qilin หรือว่าเกมกิเรนนั่นเองครับเพื่อนครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มคนทำกันนิดนึงฮะในรอบนี้ผมมาตามสมาชิกในกลุ่มครับเพื่อนครับวันนี้เขาบอกว่าเกมกิเลนเป็นเกมเด่นเกมดังครับเพื่อนครับมาดีเนาะเออเดี๋ยวยังไงก็ขอลองไปตามตัวนิดนึงครับเพื่อนครับในรอบนี้เนาะใครที่ไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ดูใต้คอมเมนต์เนาะอ่ะก็นี่ฮะเขาก็ไปแตกเกมกิเลนมาอีกครับเพื่อนครับเออในกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มพูดคุยเนาะใครได้เกมอะไรมาเขาจะแคปมาบอกเนาะหรือเกมไหนที่มันเกลือเขาจะแคปมาบอกเหมือนกันครับเพื่อนครับเราสามารถตามได้หรือเลี่ยงได้เนาะอ่ะแล้วก็นี่ฮะในกลุ่มก็จะมีการแจกกิจกรรมครับครับเออลุ้นกิจกรรมทุกๆวันจันทร์วันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์เนาะก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้ครับครับในกลุ่มก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกม Way of Qilin หรือว่าเกมกิเลนนั่นเองครับไปฮะ อ่ะโอเคมาครับครับในรอบนี้เรามีทุนมาที่สามร้อยสามสิบสี่บาทฮะขอมาเริ่มต้นที่ bet บาทครับครับมาลองดูหน้าลายก่อนเนาะเราเริ่มจาก bet ต่ำๆครับครับเป็นการดูหน้าลายว่ามีลายคำนวณมีลาย combo หรือเปล่าเนาะถ้ามันไม่มีลายคำนวณไม่มีลาย combo เราก็หนีได้หนีครับครับก็ไม่ต้องไปฝืนเล่นต่อเนาะเล่นต่อไปก็มีโอกาสขาดทุนสูงครับครับถ้า bet ต่ำๆมันยังไม่คำนวณเนาะอ่ะ เอาทุนมาไม่เยอะครับสามร้อยกว่าเนาะก็หลังๆเล่นแบบทุนเขาเรียกทุนน้อยๆครับเล่นแบบทุนน้อยๆก็เวลาเจ็บจะได้เจ็บไม่หนักครับครับ <laughs> รอบนี้ก็มาตามสมาชิกในกลุ่มเนาะอ่ะโอ้โห bet บาทแม่งไม่คำนวณเลยเพื่อครับโอ้โหแบบนี้น่าจะหนีว่ะ อ่ะโอ้โหดูดิแม่งไม่คำนวณแล้วเพื่อครับ อือหือ combo ก็ไม่มีว่ะงั้นขอย้ำอีกสักรอบแล้วกันเนาะสิบหมุนครับเพื่อครับมาเป็นการเคลียร์หน้าลายไปด้วยแล้วกันเนาะอ่ะในรอบนี้ผมขอไม่หนีก่อนแล้วกันเนาะขอเล่นต่อไปเรื่อยๆเพื่อครับค่อยๆไล่ bet ไปแล้วกันนะถ้าแบบมันคำนวณไม่ดีแบบนี้เนาะเราโอกาสที่เราจะกระโดด bet ก็มีน้อยเพื่อครับผมไม่ค่อยแนะนำเนาะมา ไปฮะ bet สามต่อเนื่องครับสิบหมุนครับเพื่อครับเออถ้าแบบคำนวณไม่ดีเนาะเราก็ไปฝืนเล่นต่อโอกาสจริงๆอ่ะโอกาสเสียมีมากกว่าเพื่อครับเราก็ลองฝืนดูฮะถ้าไหนๆก็แบบเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเขาบอกว่ามาดีก็ต้องลองเล่นดูฮะมาไม่เป็นไรเพื่อครับ ถ้ามันเสียก็เสียไม่เยอะฮะสามร้อยบาทเนาะมาโอ้โหดอกนี้ฮะสวยงามเพื่อนเอ๋ยโอ้โหเต็มแผงครับเพื่อครับสองร้อยห้าสิบหกบาทฮะเฮ้ย นานๆทีจะได้เห็นฮะ bet สามแตกนอกมาสองร้อยบาทแบบนี้เนาะอ่ะถือว่าใช้ได้ฮะเริ่มมาแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นการเคลียร์หน้าลายไปด้วยเนาะกับ bet ต่ำๆครับเพื่อนครับโอเค bet ที่เราต้องการก็จะเป็น bet สูงกว่านี้เนาะ มาเพื่อนครับดูซิว่าวันนี้มันจะมีเข้าฟรีให้เราหรือเปล่าฮะหมับเข้าไปเพื่อสวยงามฮะ เออเริ่มมีลายกินลายคำนวณบ้างครับเพื่อนครับไป bet สิบฮะสิบหมุนครับเพื่อนครับเราจะค่อยๆเล่นแบบสิบ สามสิบแล้วกันเนาะลองดูฮะว่ามันมีโอกาสเข้าฟรีให้เราไหมวันนี้นะเพื่อนนะโอ้โหพอขึ้นปุ๊บคำนวณไม่ดีแหม combo ไม่ดีครับเพื่อนครับ อือหือ โอ้โหไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพื่อนครับมาสามสิบหมุนครับเพื่อนครับถ้ามันมาดีเราก็จะได้แค่ไปบอกสมาชิกในกลุ่มครับเพื่อนครับถ้ามันมาไม่ดีเราก็เออแค่ไปบอกได้เหมือนกันเนาะว่าเอ้ยตามแล้วนะแต่มันมาไม่ดีครับเพื่อนครับเออสำหรับในกลุ่มโกไทม์นะบางทีนะเราไปตามคนอื่นเนาะเราก็ต้องแบบเขาเรียกอะไรต้องถนัดกับเกมนั้นด้วยเนาะบางทีเราไม่ถนัดปุ๊บเราไปตามมั่วๆซั่วๆบางทีโอกาสที่เสียก็มีสูงกว่านะเพื่อนนะเออตามบางทีเวลาตามที่สมมติว่าใครไปได้เกมอะไรมาปุ๊บแต่เกมนี้เราไม่ถนัดเราก็บางทีอาจต้องเลื่อนผ่านครับเพื่อนครับเออก็ยินดีกับเขาไปก็พอเนาะบางทีเราไปเล่นปุ๊บอ่ะเราไม่ถนัดเกมนี้ดันไปเล่นครับเพื่อนครับโอเคก็มีโอกาสเสียมากกว่าได้ครับเพื่อนครับอือหือสวยงาม โอ้ยเอช่องสามไม่ถึงครับโอ้ยดอกนี้สวยฮะ combo มาหน่อยเพื่อนสวยงามเปลี่ยนเป็นไวส์หมับเข้าไปสวยงามฮะ เออเริ่ม combo มาแล้วครับเพื่อนครับอืมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แบบนี้ เออเริ่มมาดีครับเพื่อนครับมาโอ้โหดอกนี้ไวหมับเข้าไปสวยงามครับเพื่อนครับเปลี่ยนเป็นวายลึกไปหน่อยถึงครับเพื่อนครับโอ้โหวายลึกอีกแล้วเพื่อนฮะถึงอีกแล้วเพื่อนเอ๋ย โอ้โหเคช่องหนึ่งครับเพื่อนครับแม่ถ้าได้เคช่องหนึ่งน่าจะบึ้มบ้ามกว่านี้ครับเพื่อนครับสองร้อยหกสิบเอ็ดบาทครับเพื่อนครับแตกนอกมาเนาะอ่าถือว่าเริ่มคำนวณมาดีฮะเริ่ม combo มี combo สวยๆแล้วครับเพื่อนครับมาแบบนี้จัดการยาวๆเพื่อนครับไปเลยฮะ หลังๆก็ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรไม่ค่อยซื้อเนาะเออรอแบบหาของฟรีอย่างเดียวครับเพื่อนครับเพราะเวลาเพราะว่าเวลาเราไปซื้อเนาะโอกาสที่มันมัน มันแบบขาดทุนก็มีสูงครับเพื่อนครับเวลาซื้อปุ๊บขาดทุนเราก็เสียใจเปล่าๆเนาะเรารอให้มันเข้าฟรีดีกว่าเพื่อนครับถ้าไม่เข้าฟรีก็แตกนอกมาดีกว่าเนาะอ่ะโอเคแบบนี้เดี๋ยวผมขอเพิ่ม bet สักหน่อยแล้วกันเนาะมาฮะ เริ่มคำนวณมาดีเนาะไปฮะ bet ยี่สิบเนาะ มาครับเพื่อนครับ สามสิบหมุน จัดไปฮะ ดูว่าเราขึ้นมา bet ยี่สิบแล้วมันยังคำนวณดีอยู่หรือเปล่าเพื่อนครับอ่ะนี่ก็ถือว่าได้กำไรไปแล้วเนาะเออถ้าได้กำไรแบบ สักพันหนึ่งจริงก็เลิกได้แล้วเนาะอืมเอาทุนมาที่สามร้อยบาทได้พันหนึ่งถือว่าเยอะแล้วครับเพื่อนครับก็ได้กำไรเท่าไหร่เจ็ดร้อยกว่าเออก็โอเคฮะ เราเล่นบางทีเราละโมบโลภมากบางทีโอกาสที่มันจะเสียมีมากกว่าได้ครับเพื่อนครับ โอ้โห แหม combo ยังขาดไปนิดครับเพื่อนครับอือหือ มาเพื่อน เล่น bet สูงบางทีถ้าเรามีทุนน้อยๆเนาะผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เล่น bet สูงนะเพื่อนนะเพราะว่าเวลามันได้ก็ได้เยอะจริงครับเพื่อนครับแต่เวลาเสียก็เสียเร็วจัดครับเพื่อนครับเออก็แบบนี้เนาะของผมก็ถือว่าบางทีผมไม่ได้เกมอื่นมาฮะผมก็มาเล่นแบบเผื่อให้สมาชิกในกลุ่มก็สามารถเล่นต่อได้ครับเพื่อนครับโอ้ยตามได้สวยงามเพื่อนครับแบบนี้ฮะโอ้ย combo เริ่มมาฮะจัดจ้านครับเพื่อนครับหกร้อยสามสิบบาทฮะแตกนอกมาครับเพื่อนครับนี่เวลาเห็นไหมล่ะขึ้น bet สูงเนาะมันได้ก็คือได้ดีจริงๆครับเพื่อนครับแต่ถ้าเวลามันเสียนี่คือโอ้โหโคตรไวครับเพื่อนครับอ่าสวยงามฮะเริ่มมาดีเพื่อนเอ๋ยสวย อือหือใช้ได้ครับเพื่อนครับ เอ้ยขาด Q ช่องสองเพื่อนครับ โอ้มาเริ่มมาดีแบบนี้เดี๋ยวผมขอขึ้น bet อีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ เอาโหสั่นเพื่อนสั่นทำไมเอ่ย อ่ะไปฮะเพิ่ม bet เป็น bet สามสิบเนาะจัดไปครับเพื่อนครับอีกสักสามสิบหมุนฮะลองดูหน้ารายว่ามีมันจะมีโอกาสเข้าฟรีให้เราหรือเปล่าเพื่อนครับถ้าไม่เข้าฟรีก็แตกนอกมาบ่อยๆก็โอเคฮะโอ้โหสวยงามเพื่อนเอ๋ยวายหมับเข้าไปโอ้ยสวยฮะ ยาวๆไปเพื่อนสวย Q โอ้โห Q ช่องสามไม่ลงมาว่ะอ่ะสองร้อยสามสิบเอ็ดบาทเพื่อนครับนี่แหละเวลาเราขึ้น bet สูงเนาะโอกาสที่มันจะแตกนอกก็มีสูงครับเพื่อนครับแล้วก็มาแบบเยอะๆก็มีสูงฮะแต่ถามว่าถ้าเวลามันเสียก็คือเสีย ไวจัดครับเพื่อนครับโอ้โห scatter สามตัวยังไม่เข้าฟรีเราเลยเนาะโอกาสลุ้นฟรียังไม่มีเลยครับเพื่อนครับ อือหืออือหือเพื่อนเห็นว่ามาดีมาดีที่ไหนล่ะเพื่อนเอ้ยพอกูขึ้น bet สูง bet สามสิบแม่งเริ่มไม่คำนวณแล้วเพื่อนครับโอ้โหคำนวณไม่ดีว่ะ สู้ bet ยี่สิบไม่ได้ครับเพื่อนครับ โอ้โหน่าจะหมดฮะ โอ้ยเพื่อน combo มาหน่อยเพื่อนสวยงามสวยฮะ ยาวๆเพื่อน โอ้โหสวยงามฮะ หมับโอ้โหวายลึกไปอีกว่ะ โอ้โหวายดันลึกครับอือหือ ขอกลับมา bet ยี่สิบแล้วกันเนาะ <laughs> bet สามสิบน่าจะไม่รุ่งครับเพื่อนครับมา bet ยี่สิบฮะสามสิบหมุนจัดไปครับเพื่อนครับถ้าไม่ได้รอบนี้ก็คือเจ๊งฮะ มาเพื่อนเฮ้ยอย่าบอกว่าจะเจ๊งนะเพื่อนนะอุตส่าห์มาทำสมาชิกในกลุ่มกันเพื่อนครับเห็นเขาว่ามาดีเนาะเห็นมีสมาชิกก่อนหน้านี้หลายคนฮะไปเล่นเกมกิเลนมาเนาะก็ได้แบบได้มากันเยอะเนาะเห็นเขา cap มาบอกกันนะเพื่อนครับมารอบนี้ถ้าเราไม่ได้เราก็จะ cap บอกเหมือนกันครับเพื่อนครับ <laughs> โอ้ยเพื่อน เออ combo มาหน่อย โอ้โห ดันแปลงเป็นลูกเหรียญครับเพื่อนครับไม่ใช่เป็นลูกสิบเนาะเออ แต่ถามว่าวันนี้เหมือนจะ combo ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ โอ้โหดูดิ เจ๋งไหมเพื่อนเอ๋ยสิบสองหมุนสุดท้ายเพื่อนครับกับทุนสองร้อยบาทโอ้โห แม่งเอ้ยได้สิบสามบาท น่าจะเจ๊งฮะดูท่าแล้วเนาะแบบนี้เนาะเจ็ดหมุนนะเพื่อนครับเอ้ยเอ้ยหมดหมดเพื่อนหมดโอ้โหเชี่ยยี่สิบแปดบาท อือหือ จะหมดแล้วครับเพื่อนครับเอออะ โอ้โหพอกูจะหมดมึงคำคำนวณมาอีกครับเพื่อนครับโอ้โหไม่ให้กูหมดเหรอเพื่อนเอออะไม่ให้กูหมดครับเพื่อนครับพอกูจะหมดปุ๊บมึงกลับมาฮะกลับมาร้อยกว่าบาทอีกแล้วเพื่อนเอ๋ย ดูดิพอกูจะหมดมาครับเพื่อนครับเจช่องหนึ่งเพื่อน โอ้โหขาดเจเพื่อนครับได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทฮะเหลือยี่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทสุดท้ายเพื่อนครับผมขอกดมือแล้วกันนะมา bet สี่สิบเพื่อนครับ เออสวยเพื่อน หมับเข้าไปโอ้โหสวยงามครับเพื่อนครับวายลึกไปหน่อยโอ้ยยังถึงเพื่อนครับโอ้โห เชี่ย comeback เฉยครับเพื่อนครับ โอ้โหพอกดมือมาดีว่ะเฮ้ย แตกนอกมาครับเพื่อนครับหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทฮะผมขอทะลึ่งอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะมา ในเมื่อมันได้มาขนาดนี้ผมขอขึ้น bet ร้อยเลยครับเพื่อนครับมาเพื่อนกูวัดกันที่ bet ร้อยนี่แหละ ไม่ได้ก็คือเจ๊งครับเพื่อนครับนี่เอาจริงนะอย่าเอาตัวอย่างนะเพื่อนนะแบบนี้ไม่ work ครับเพื่อนครับถ้ามันเจ๊งก็คือเจ๊งเร็วฮะ ถ้ามันได้ก็คือได้สุดครับเพื่อนครับมาลองดูฮะเราต้องมาวัดกันครับเพื่อนครับว่ามันจะได้หรือจะเจ๊งครับเพื่อนครับหมับเข้าไปเพื่อนอุ้ยเบาไปหน่อยฮะเอโอ้โหขาดเอช่องหนึ่งเพื่อนเอ๋ยเคเต็มแผงเพื่อนยังไงสิโอ้ยกูลุ้นชิบหายแล้วหมดไหมเพื่อนเออขอหน่อยเพื่อน มับกับโอ้โหมีไว้มีตัวกินไหวชิบหายเฮ้ยเออคำนวณมาหน่อยเพื่อน มับเข้าไปดอกนี้สวยงามครับครับวายลึกไปอีกแล้วฮะโอ้โหดูดิวายทั้งแผงครับครับไม่ยอมมีตัวคำนวณฮะ สองพันห้าแล้วเพื่อนเอ้ยขอหนักๆอีกสักดอกเพื่อนเจสวยงามเพื่อนครับ สิบเพื่อนเอ็มสิบสิบโอ้โหได้เค สิบช่องสามเพื่อนเอ้ยไม่เอ้ย เออยังคอมโบเป็นชุดครับเพื่อนครับ มับเข้าไปโอ้ยสวยวายวายสวยงามเพื่อนครับโอ้โหสองพันกว่ามับเข้าไปเป็นชุดครับเพื่อนครับโอ้โหสามพันกว่าเพื่อนครับแม่สุดฮะเออมันต้องอย่างงี้เพื่อนครับเออแตกนอกมาฮะ เฮ้ยโอเคแบบนี้น่าจะต้องพอครับเพื่อนครับโอเคพอฮะได้มา ห้าพันสี่สิบเอ็ด บาทผมขอปัดเศษสักหน่อยแล้วกันเนาะมาครับเพื่อนครับโอเค ปัดเหลือ ห้าพันถ้วนแล้วกันเนาะอ่ะโอเคครับเพื่อนครับถือว่าเป็นการทะลึ่งที่แบบวัดกันที่ bet ร้อยครับเพื่อนครับเออได้ bet ร้อยมาอยู่ๆก็ ห้าพัน เฉยครับเพื่อนครับ ก็เอาจริงๆนะแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำครับเพื่อนครับเรามีทุนน้อยๆเราเล่นแบบ bet สูงๆแบบนี้ก็โอกาสเสียมากกว่าโอกาสได้ครับเพื่อนครับจริงๆเราค่อยๆไล่ bet ไปก็ได้เนาะก็ประมาณนี้ครับเพื่อนครับก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มโกไทม์เนาะไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับเพื่อนครับก็ในรอบนี้ก็มาเล่นตามในสมาชิกในกลุ่มเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้เลยเนาะและสำหรับ channel เพื่อนครับไปแล้วฮะ bye ฮะ